โอเคครับกราบสวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับเฮียปางพลังใบนะครับ อันนี้เกมกิเลน พี จี นะครับผม เกมเก่าแก่นะ บอกให้เกมเก่าแก่นะ เอามาสามร้อยนะครับ bet สิบ bet ยี่ bet สิบ bet สิบดีกว่านะครับ standard ก่อนนะ ตัวแพงสุดก็จะเป็นเอ่อกบนะครับ กบทองเรือใบ ถังไหอะไรก็ว่าไปผักกาด ผักกาดหรือกระหล่ำปีไม่รู้นะครับ ถุงเงินทองเหรียญนะครับ มีวาย scatter กี่ตัว scatter scatter สี่ตัวนะฮะวายคอนะ โอเค ไปกันเลย ปึ๊บ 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 อุ้ย เริ่ม bet bet ผิด bet ผิด bet ผิด เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว bet ผิด เออ ไหลมา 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 เล่น bet ผิดนะครับผม โอเค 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 สวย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  แต่มันไม่มีคูณข้างนอกอะ่ะ เดี๋ยวต้อง เออ มาพอดี โอ้ เล่น bet ผิดด้วยนะ เออ นี่คือดวงดีนะ โอ้โห ไม่มีคูณเลย ไม่ดีละนะครับ อันนี้คือไม่ดีละ จ่ายแล้วคูณหนึ่งนะฮะ กดข้ามเลยได้ไหม แตกยากนะแบบเนี้ย คูณเพิ่มทีหนึ่งนะ แตกยากมากนะ บอกให้ อย่างน้อยก็ต้องมีคูณสักตัวสองตัวนะ คูณหนึ่งอะ เห็นปะ ดูดิ ดูดิ เดี๋ยวรีบๆจบเราไปซื้อดีกว่า นะครับผม ฮึบ ไป แล้วคือว่าวหมดเลยนะ เออ คูณสามอะ เท่าไหร่อะ อุ้ย ตอนนี้มีอยู่สี่ร้อย สี่ร้อยก็ซื้อเท่านี้ไปก่อนนะ มาฮะ สามร้อย ต้องเบ็ดสองดิ จะได้ จะได้มีโอกาสซื้อสองไม้ ร้อยห้าหรอ เบ็ดสามเท่าไหร่ สองสองห้า ได้อยู่ ไปฮะ เบ็ดสามก่อน เบ็ดสามก่อน เอาคูณมา ปึ๊บ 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 โอเค คูณหนึ่งตัวนะผม เออ พอได้เล่นอยู่นะ ตาเนี้ยได้ลุ้น ลุ้นได้อยู่ ตาเนี้ย เจ โอเค ปึ๊บ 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 เคาะไหม เคาะไหม คิวช่องสามมาไหม สวยครับ วายออก ผักกะหล่ำปีช่องหนึ่ง ไม่มา โอเค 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 คูณสิบเอ็ดแล้วอะนะครับ คูณสิบเอ็ดแล้วนะ โอเค ไหลอยู่ อุ้ย จังหวะนี้ จังหวะนี้ โอ้โห ตัวถูก เสียดายวายว่ะ อุ้ย เต็มหน้าเลย สวย สามร้อยหก ปึ้งปึ้ง สวยครับ ไหลยาวๆ เฮ้ย ไหลยาวๆ ไหลไม่หยุด ไหลไม่หยุดฮะ <laughs> ไหลไม่หยุด โอเคอุ้ยเสียดายไอเหรียญทองมากเลยอะ เห็นป่ะเหรียญทองเนี่ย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 ตรงเนี้ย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  เสียดายมากช่องหนึ่งไม่มีนะครับตัวแพงด้วยนะ เออถุงเงินน่ะไอถุงเงินเมื่อกี้กองอยู่ตรงนี้เต็มเลยนะครับผม แต่ขาดช่องหนึ่งนะ โอเคไหลอยู่คูณยี่ห้าละ ปึ้งปึ้งปึ้ง ปึ้ง คิว ไม่มา super mega นะครับวิตานี้คือแตกเยอะมากนะ bet สามบาทเก้าร้อยอะ bet สามบาทเก้าร้อยเยอะมากนะ คูณเยอะไปละ น่าจะว่ายาวๆยังยัง แต่มันจะว่าวบ่อยละทีเนี้ยเพราะว่าคูณเยอะละ นะครับ ปังเรียบร้อย ปังตามสูตรนะครับ ตามสูตรโอเค หนึ่งเค นะ ถือว่าแจ๋วเลยนะครับเราจะได้ขยับขยับขึ้นไปนะ ทบไปเลย ห้าสองห้าเพิ่มอีก bet เก้าเท่าไหร่วะ หกเจ็ดห้าอ่าได้อยู่ bet เก้านะฮะ bet เก้า ขอคูณตัวหนึ่ง เออ มาฮะ เป็นเก้าหมุนนะฮะคูณสอง ไปฮะเก้าหมุน อย่าให้เสียหน้าอย่าให้เสียหน้ากิเลนนะครับผม ฮึบแล้วว่าวเลยสองทีสามทีเนี่ย เคาะนะเจจ่ายต่อ ปัง เอ มาปะช่องหนึ่งอะโอเค คิวช่องสาม ปึ๊บสวย มีตัวอะไรน่าจ่ายบ้างวะ ไม่มีแล้วอะโอเคว้าว ได้หมุนเพิ่มนะครับ อันนี้คุณเริ่มเยอะแล้วนะคุณคุณคุณเริ่มมาแล้วโอเค สิบ อยากได้สิบว่ะ วิสองหมุนเลย เออสองหมุนเลยอ่ะดูดิ โอเคครับวายออก กระหล่ำปลี เคจ่ายต่อเนี่ยอยากเคาะจังเลยเนี่ยกระหล่ำปลีเนี้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บสวยครับสั่งได้ดั่งใจถุงเงินช่องหนึ่งมาไหมตัวแพงด้วย หุยไม่มาโอ้โหว้าวหรอ เสียดาย เออเสียดายนะครับเสียดายวายอ่ะไม่ใช่หรอกถุงเงินอีกแล้วดูดิ โอ้โหถุงเงินเต็มเลยช่องหนึ่งไม่มีนะครับถุงเงินเมื่อกี้เนี้ย เค เคมีวายมาอุ้ยคูณยี่สิบสาม แต่ตัวถูกไปเมื่อกี้เนี้ย ปึ้ง วายสวย อยากได้ถุงเงินสักทีว่ะ โอ้โห น่าเกลียดมาก ซ้อนกันขนาดนี้ หมดยัง คูณคูณคูณเริ่มเยอะนะน่าจะว่าว น่าจะว่าว โอเคว่าวหมดแหละ ตรงเนี้ย อุ้ยได้อยู่ คูณเยอะแล้ว เออ หนึ่งจุดสองเค นะครับ แจ๋วเลย ปัง โอ้โห โอเคคูณเริ่มเยอะมันก็ว่าวนะครับก็อย่างนี้แหละนะครับ ขยับเบ็ดสี่ห้ารออะไร ขยับเบ็ดสี่ห้า ตอนนี้มีอยู่ สามจุดเก้าเค พันห้าหรอ สามสิบเท่าไหร่วะ สองสองห้าศูนย์เอ้ยเดี๋ยวมันก็ได้ตังค์มาหมุนอีก เดี๋ยวมันก็หมุนมาจ่ายต่อแล้วก็ซื้อได้อีกไม้หนึ่ง คาดการไว้แล้วนะครับ ไปกันเลย รออะไรอยู่ล่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าตัวด้วยแล้วเบ็ดสามสิบด้วย คูณคูณเฮ้ยไม่มีคูณ โอ้โหตายแล้วไม่มีคูณนะผม ตายแล้ว โอ้โห ไม่มีคูณมาให้ จะรอดไหมเนี่ย จะรอดไหม จะรอดไหมจ๊ะ ลุ้นยากเลยอ่ะไม่มีคูณอ่ะนะครับ ไม่มีคูณแล้วลุ้นยากเลย ดูดิ แล้วคือว่าวด้วยไม่แม่งแม่งไม่มีคูณแล้วแม่งก็ยังว่าวอีกอ่ะเออ โอ้โห คูณสี่ โหแตกยากมากนะครับ ตานี้ ผมว่า ผมว่าเจ๊งนะตาเนี้ย อีกหมุนเดียวโอ้โห มันเป็นไปแล้วมันเป็นไปได้อะดูดิ แนะนำนะครับนักปั่นอย่าทำตามผมนะ <laughs> เออโหดูดิมันน่าเกลียดเกินน่ะโอ้โห ตาเนี้ยนะฮะ ถ้ามันได้ทุกตามันจะไปมันอะไรล่ะใช่ไหมเออ เจ๊งแล้วครับตาเนี้ย นะครับกดข้าม กดข้ามหมุนไปเลย นานอีก นานอีก อ่ะอีกหมุนเดียวอ่ะมันจะไปได้ไกลสักแค่ไหนวะอ่ะดูดิ เออ อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้เออก็ได้แค่นี้แหละนะครับ โอ้โห หกเจ็ดเก้าถามจริง โอ้โหซื้อไปสองเค ขาดทุนไปเท่าไหร่วะนะ เบ็ดสิบ เอาเบ็ดยี่ เดี๋ยวก็ได้ตังมาหมุนเล่นอีกเชื่อป๋าไป เอาคูณมาคูณตัวหนึ่ง สวย สวยฮะสวยฮะสวยฮะ มีคูณมาตัวหนึ่งก็อุ่นใจแล้วนะครับ แล้วก็ขอภาวนาอย่าให้ว่าวนะ ตอนนี้เหลืออยู่แปดร้อยนะครับ บวกหมุนมาโอเค โอเค จ่ายอะไรมาก่อนก็ได้ขอคูณก่อนที่รัก นะจ๊ะ เจ็ดหมุน ห้าหมุน สี่หมุน ฮึบ โอเค ฮึบอุ้ยเคโอเคมาที่ช่องสองอ่ะ เคเคขอเค ขอเคช่องสอง โอ้โห วายไม่ได้เคาะนะฮะ เยี่ยมคิวมาช่องหนึ่ง ปึ๊บปั๊บโอ้โหว้าวนะฮะ อย่าบอกนะตานี้ก็เจ๊งอ่ะ ตายแล้ว เอาแล้วไง เอาแล้วไง อีกตาเดียว ได้เลิกไม่ได้เลิกนะครับตานี้นะ ได้เลิกไม่ได้ก็เลิกตานี้ เฮ้ยจะกดซื้อ เอา ไหลเข้าไป ไม่มีคูณเอ้าเข้า <laughs> เข้าฟรีเข้าฟรีเข้าฟรี เออ โอเค มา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  ได้เล่นฟรีนะฮะตานี้เออไม่ต้องซื้อ สวยด้วยมีคูณมาด้วย แปดหมุนนะฮะ มา ว่าวไปก่อนเลยหนึ่งที สองที เคมาแล้ว เรือเหรอโอ้โหเคาะยากมากนะครับตัวแพงเกิน ฮึบ โอเคบวกหนึ่งหมุนนะ ตอนนี้คูณห้านะครับ ว่าว เฮ้ย เพื่อน โอ้โห ถามจริง ขออีกตาเดียวนะครับ ได้เลิกไม่ได้เลิกไป อุ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด หกตัวหกตัวหกตัวอุ้ยคูณสองตัวครับ มาดีแล้วหมุนเยอะด้วยแล้วคูณเยอะด้วยนะ ตานี้แหละได้เลิกจริงแน่นะครับคูณสามอะมาดีจ่ายแล้วคูณสามอะ ขอแค่ให้มันไหลอะนะครับ โอเค เรือช่องหนึ่งอะมา แต่มายากนะตัวแพงเนาะ คูณเจ็ดแล้วอะดูดิจ่ายไปสองทีเองตะกี้เนี้ย สวยฮะคูณสิบ โอ้ยคูณแบบ เต็มเหนียวนะฮะตอนเนี้ย จ่ายแล้วคูณสามนะ ห้าหมุนนะ ปึ๊บเฮ้ย ทรงนี้ ทรงนี้ ไม่เอานะไม่เอานะ ไม่เอานะ ไม่เอานะ อีกสองหมุน ทรงไม่ดีละ โอเคบวกหมุนนะบวกหมุนบวกหมุนบวกหมุน อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย อย่าเพิ่งตายบวกหมุน หมุนสุดท้ายขอไหลเต็มหน้าทีเดียวพอ โอ้โห โอเคยอมนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับเราก็อยู่ในแดนบวกนะครับถึงมันจะไม่เยอะมากเท่าไหร่ <laughs> เออโอเคไม่เป็นไรนะครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝาก กดซับนะครับกดไลค์ด้วยนะครับกดแชร์ด้วยก็ดีนะครับผมนะจะได้เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับใครอยากดูเกมอะไรก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ ด้านล่างใต้คอมเมนต์นะฮะเดี๋ยวผมจะมาไล่อ่านไล่ตอบนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ